ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกันเรื่องการยอมรับ LGBT ในอาเซียนค่ะ แต่จะไปเริ่มกันที่ฟิลิปปินส์ก่อนค่ะ เพราะว่าที่ฟิลิปปินส์นะคะตอนนี้วงการบันเทิงกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ LGBT ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Drag Queen นะคะ ก็คงจะแน่นอนรู้จักรูพอลของสหรัฐค่ะ ตอนนี้รูพอลเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีรายการเขาไปเปิดในหลายประเทศแล้ว ล่าสุดประกาศรับผู้เข้าร่วมแข่งขันในฟิลิปปินส์ค่ะ RuPaul's Drag Race นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้จะมาเปิดที่ฟิลิปปินส์แล้วนะคะ บนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Wow Presents Plus ค่ะ แต่ว่ารายละเอียดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่วันไหนนะคะ พิธีกรจะเป็นใครจะมีการประกาศทีหลังค่ะ นอกจากของรูพอลแล้วนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้การแข่งขันกำลังดุเดือด เพราะว่าก็มี Drag Queen อีกคนหนึ่งที่เป็น Drag Queen ชื่อดังของฟิลิปปินส์นะคะที่ชื่อว่ามานิลาลูซอนค่ะ เธอเนี่ยเคยไปแข่งในDrag Race ของรูพอลมาด้วยนะคะ แต่งานนี้เธอบอกว่าเธอจะประกาศเรียกคนเข้ามาร่วม Drag Den ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นรายการเรียลิตี้ที่เธอจะเป็นผู้ดำเนินรายการเองนะคะ แล้วก็จะผลิตโดยบริษัทโปรดักชันในฟิลิปปินส์ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันนะเธอบอกว่าต้องอายุ 18 ปีขึ้นไป มีทักษะการแต่งหน้าดีเลิศบุคลิกดีความปรารถนาที่จะมีชีวิตใหม่ที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ประกาศว่าเปิดออดิชั่นแล้วจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่เป็นสัญญาณชัดเจนนะคะว่าวงการบันเทิงในฟิลิปปินส์กำลังตื่นเต้นกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Drag Queen ค่ะเอาละค่ะแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าในอาเซียนตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการยอมรับ LGBT แล้ว ประเทศไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะไปคุยกับอาจารย์เคท ครั้งพิบูลย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์นะคะ ถ้าไม่พูดถึงแต่วงการบันเทิงอย่างเดียวนะคะ ถ้าพูดถึงสังคมโดยรวมวัฒนธรรม การเป็นอยู่การยอมรับร่วมกันเนี่ยประเทศต่างๆในอาเซียนเป็นอย่างไรบ้างคะ มีประเทศไหนที่มีการยอมรับมากกว่าประเทศอื่น ประเทศไหนที่ดูว่าจะปิดคะอาจารย์
คือต้องบอกว่าในลักษณะเด่นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหรือว่าอาเซียนของเราเนี่ยมีข้อร่วมกันก็คือหลักความคิดความเชื่อในด้านฐานวัฒนธรรมแล้วก็ฐานทางด้านศาสนาซึ่งสองสิ่งนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดหนึ่งนะคะในการแสดงออกตัวตนทางเพศภาวะของคนที่มีความหลากหลายทางเพศในภูมิภาคนี้ฉะนั้นในความเชื่อในทางศาสนาเองเนี่ยอย่างในอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเนี่ยค่ะจะพบว่าคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดเนื่องด้วยข้อจำกัดในด้านของกฎหมายทางศาสนามีผลต่อการบังคับให้มีความผิดทางอาญาในการนำเสนออัตลักษณ์ทางเพศของตนเองค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะอย่างในบรูไนเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะว่ามีความเข้มข้นในการใช้กฎหมายศาสนาเนี่ยสูงมากสิ่งหนึ่งที่เห็นร่วมกันก็คือว่ามันมีการลงโทษฉะนั้นการลงโทษหรือการถูกทำให้ผิดกฎหมายในทางอาญาเนี่ยใน3ประเทศนี้ยังคงมีอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วไอ้การที่มันมีการประกวดหรือรายการ Drag Queen ในฟิลิปปินส์เนี่ยมันเป็นสัญญาณไหมคะอาจารย์ว่ามีความตื่นตัวเริ่มมีการยอมรับมากขึ้นในสังคมหรือว่าฟิลิปปินส์เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมีการเปิดรับมากอยู่แล้ว
คือต้องบอกว่ามันก็เป็นแบบสายธารทางด้านการส่งต่อในเรื่องของการรับเอาวัฒนธรรมในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเสนอในภาคบันเทิงเนี่ยค่ะที่เห็นว่าในภูมิภาคเนี่ยมันมีการผลิตเนื้อหาในด้านนี้เยอะในเมืองไทยเราก็มีซีรีส์วายส่งออกไปตามที่ต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็ดังในภูมิภาคในของฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็มีความสามารถศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกวดนางงามการทำรีวิวรายการแบบเรียลิตี้แล้วก็มีการนำเข้ารายการประเภทนี้อยู่เยอะมากฉะนั้นพื้นที่ของคนที่เอาเข้ามาทำเนี่ยก็แสดงว่ามันมีคนที่เขาเรียกว่าเปิดใจดูแล้วก็สนใจในการที่จะมีรายการเหล่านั้นเกิดขึ้นคือในเมืองไทยเนี่ยก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่อย่างที่เห็นว่าในฟิลิปปินส์เนี่ยมันมีเกิดขึ้นนั่นก็เป็นสัญญาณว่าทางนั้นในภาคธุรกิจเองเนี่ยก็มีความสนใจในประเด็น
ค่ะ
LGBT มากขึ้นเหมือนกันค่ะ
และถ้าในประเทศไทยล่ะคะอาจารย์เทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยอาจารย์มองว่าอยู่ตรงไหนคะเทียบกับอีก9ประเทศค่ะทั้งสังคมทั้งกฎหมายค่ะ
จริงๆ ถ้าดูในข้อมูลในส่วนของการรวบรวมรายงานที่เป็นเรื่องของการแสดงออกตัวตนทางเพศภาวะแล้วก็เพศวิถีในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะคะรายงานนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมกันของภาคประชาชนแล้วก็นักสิทธิมนุษยชนทางด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศสิ่งหนึ่งนะคะก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยถือว่ามีความที่เขาเรียกว่านำหน้าอยู่หน่อยนึงในเรื่องของการที่มีกฎหมายอย่างเช่นในบ้านเรานะคะก็มีกฎหมายในเรื่องของการกฎหมายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศเนี่ย
ค่ะ
มีแต่ในต่างประเทศเนี่ยค่ะก็ยังขยับอยู่ในหลายๆอันแต่สิ่งหนึ่งที่มันขยับไปได้ยากอย่างที่พูดกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเราต้องทำให้การไม่มีโทษทางอาญาก่อนในตามหลักกฎหมายโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวสัมพันธ์กับศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขได้ก่อนดังนั้นในฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะคะในมาเลเซียในอินโดนีเซียเนี่ยค่ะยังมีในเรื่องของการบังคับใช้หลักความคิดความเชื่อทางศาสนาในการที่จะต่อต้านความเป็นหลากหลายทางเพศอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาคุยกันเรื่องการยอมรับ LGBT ในอาเซียนวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและอย่างที่อาจารย์เคทบอกนะคะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องความเชื่อทางศาสนาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะแต่อย่างที่เห็นค่ะว่าอย่างในฟิลิปปินส์เนี่ยการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ให้ความบันเทิงเนี่ยก็ทำให้คนเปิดใจยอมรับมากขึ้นนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ